ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อุ้ยซื้ออะไรมาอีสมารุอ้วยอ่ะอุ้ยซื้อแมกนัมมาให้อีสมารุอ้วยด้วยเหรอ
ได้เดี๋ยวนั่งตั้งใจว่าจะทำ
แม่ซื้อแมกนัมมาให้อีสมารุอ้วยอ่ะกินยาหมอของขวัญก่อนเดี๋ยวอ้วน
อ่ะอันนี้นะคะคอลลาเจนนะคะกับวิตามินซีนะคะใครเอาอยู่ในตะกร้ามี
เอาไปแช่ก่อน น่
กินสองเม็ดเหมือนเดิม
กินสองเม็ดเหมือนกันไอ้กินเม็ดนึงเหมือนกัน
กินในมืดๆอะลูก
แต่เป็นยาลดความอ้วนก็
ของหนูก็โดนเหมือนกันโดนปิดกั้นหนักมากจากพันเหลือยี่สิบ โอ้ <gasps> โหน่ากลัวเนอะอย่างเงี้ยเกินไปอ่ะเศร้าอ่ะ
สรุปมันจะให้เราขายของไหม
เหรอ
คือกะให้นั่งเมาส์อย่างเดียวหรอ เดี๋ยวไปผูกกับ TikTok ช่องนี้ดีกว่าไม่เอาละกลัว คือถ้า พี่บุ๋มคิดอ่ะเขาเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่แล้วเขาเป็นคนดังเขาเป็นคนมีตัวตนเขาเป็นดาวเขามีแสง กะอันนี้ไม่ได้ฉีดยานะมันพูดถึง fact ความเป็นจริง มันช่องใหม่มันง่ายแล้วตอนนี้เขาเขาอยู่ในกระแส
อะไร
แต่เราอ่ะเป็นหมายถึงว่า ความแตกต่างระหว่างคนธรรมดาคิดกับคนมีชื่อเสียงคิด แล้วถ้าเป็นเราคิดอ่ะเราจะสร้างขึ้นมาใหม่มันยากนะ เข้าใจปะ มันไม่ได้เรื่องง่ายนะ
เธอก็ยากมากเอาจริงคิว
อะไรนะ
มันมีคนที่เจอแล้วมันยากกว่าเธออีกเยอะ
เออแต่ก็มีคนที่ยากกว่าเราหมายถึงแบบว่านึกออกไหมแต่หมายถึงว่า นั่นแหละแต่มันก็คือความแตกต่างเข้าใจปะ ถ้าเป็นชาวบ้านเขาปิวอ่ะเขาจบเลยนะ
ไม่ ผมงอกเหรอ
แต่ตอนแรก ตอนแรกพี่บุ๋มเครียดไง ผมก็บอกว่า
นี่นี่ผมงอกใช่ไหม
ไม่ต้องเครียดเลยของพี่บุ๋มอะเครียดนะแต่ว่าของพี่บุ๋มมาปั้นใหม่ก็ได้แป๊บเดียวเอง
เรียนผิดถูกไปด้วยกัน พอเรียนถึงบทเรียนที่หนึ่งบทเรียนที่สองมันก็มาค่ะ
จริงค่ะ ตอนเช้าตอนเช้าก่อนมื้ออาหารสิบห้าถึงสามสิบนาที พอแล้วพอแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินมา
บทเรียนมันมาให้เราเป็นระยะระยะ กินคอลลาเจนพี่บุ๋มด้วยแล้วก็กิน ดูคลิปญี่ปุ่นมาน่ารัก
เอ๊ะดูซิมีใครกดเพิ่มไหม
อ่ะอันนี้คอลลาเจนนะคะสั่งได้ หนูกินจริงๆฉันใช้แชมพูวันนี้ฉันก็จับผมอยู่นั่นเห็นปะ วันนี้ใช้ตัวทรีทเมนต์ไม่ได้เพราะว่า พรุ่งนี้จะไปทำสีผม เดี๋ยวมันต้องไอ้นี่อีก ทุกความสำเร็จมีอุปสรรคเสมอ
กินผักกรอบ
Mini heart หน่อย
วันนี้พี่ผมกินข้าวมื้อเดียวเหรอ
เออใช่กินข้าวมื้อเดียว
เชสเตอร์เหรอ
หิว
เลิศว่ะ
ทำไงให้ผมหนาอ๋อพี่เป็นคนผมเส้นใหญ่แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะผมเส้นหนาอยู่แล้ว
พี่ผมช่องหนูเป็นคนเป็นว่าอะไรป่ะอยากมีผัวแนะนำเครื่องสำอางที่แต่งแล้วสวยหน่อยค่ะ คนนี้แนะนำเลยเพราะคนนี้มีผัว แล้วแกให้ฉันแนะนำฉันเป็นคน
นะ
ไปถามฝั่งนี้ได้ไหมฝั่งนี้
อะไรนะ
ไปถามฝั่งนี้นะคะ ว่าฝั่งนี้
ฉันอยู่ฝั่งนี้
อ้าว ของใครของมัน ฝั่งหนูไปไปถามฝั่งหนูเลยค่ะ ฝั่งหนูมีแฟน ฝั่งนี้ใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่มีแฟน
ทำไมไม่ยืดผมเพราะว่าบางทีเราทำเราม้วนผมไง แล้วถ้ายืดผมมันรู้สึกว่ากลัวมันผมเสียด้วยก็เลยไม่ยืดทำผมแบบนี้เลยแล้วไม่มันจะฟีบนึกออกไหมเวลายืดผมหัวมันจะฟีบไม่ชอบ
ใช่
ชอบผมมันมีความฟูนิดนึงพองนิดนึงมันรู้สึกว่าเราไม่ต้องยีผมอ่ะ พี่พีละพี่พีไปวิ่งอยู่ค่ะ พี่พีไปวิ่งอยู่
อุ้ยมีคนรู้จักขายครีมย้อมผมที่เป็นกระแสที่แน็กชาลีรีวิวเหรอ
ไม่รู้
และเขาโดนลูกค้ายกเลิกไปสองร้อยบ้านคนดูมีหนึ่งถึงสองคน
เราอย่าเลือกเอาพลังลบมาตอนเนี้ยจริงๆเรื่องนี้มันยังไม่ได้เกิดกับเราโอเคปะ
เอางี้นะถ้าไม่ชอบนะส่งคืนมาอยากอยากได้ส่งคืนมา ไหว้ละ
ยืดวอลลุ่มไม่เอาไม่ยืด ยืดเป็นคนไม่เนี่ยต้องไปเติมคนเดี๋ยวเพราะต้องทำงานไม่งั้นก็ไม่ไปนะจริงๆพรุ่งนี้ก็จะไปโอเจแฮเหมือนเดิมนะคะ
ถ้าพี่บุ๋มยืดผมมาพี่ก็เป็นคนเรียบร้อยนะ
เดี๋ยวยังไม่บอกเวลา
เพราะว่าวันวันอังคารพี่บุ๋มมีถ่ายงาน
เอาปะ
วันนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ไปหาก็ได้มั้ง ถ้าไม่ได้ทำอะไรอุ้ยแต่พรุ่งนี้หนูควรเตรียมตัวเอกสารน่ะ อุ้ยหนูต้องขอ อันนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ หนังสือรับรองบริษัทของจากคุณวาทีด้วยเนี่ย
ไปนี่
อยากกินไอติมโชกอบอก็พอ เดี๋ยวของขึ้นอีก แล้วพี่บุ๋มรู้ได้ไงว่าหนูหนูมาอยู่ช่องเนี้ย
ถามหญิง
ใช่ปะเนี่ย ถามหญิงว่าอะไร ถามหญิงว่าอะไรอ่ะ
คิวคิวขึ้นอะไรใครเป็นอะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ก็หมายถึงว่าเมื่อกี้ที่แกขึ้นใน story ไง
อ๋อหนูลง story ใน TikTok ใช่ไหม กดติดตามมาแล้วอุ้ยพี่สาวรักษ์วันนี้ค่ะ
เนี่ยทุกคนก็ต้องมีปัญหาทุกวันคิวนึกออกไหมอย่างฉันเมื่อวานฉันก็มีปัญหา
อ๋อพี่
พูดไม่ได้ เนี่ยอันเนี้ยมันพังเห็นปะ
อะไร
วาย ที่ฉันวุ่นวายนะฉันแบบเฮ้ยทำไมอะทำไม่ได้แล้วฉันต้องลบอะ
แอปเขียว
เออเห็นไหมฉันอุตส่าห์ไม่พูดฉันไม่พูดอะไรเลยฉันไม่เกี่ยว
เล่นจนเหนื่อยแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ แล้วพูดแอปเขียวได้นี่
ไม่เอาไม่พูดอะไรแล้วกลัว หลอนไปหมด
หล่อนจริงแล้วตอนเนี้ย
พี่ผมคิดถึงพี่คิวแหละหยอกหยอกเคยเห็นที่ตะวันนาสิบสามปีโอ้ยแต่ก่อนเดินบ่อยมากตะวันนาชอบซื้อเสื้อผ้าชอบไปเดิน ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยซื้อเครื่องหวี
แล้วก็ไปตัดท้ายทอยที่ตะวันนา
ใช่โคตรเท่อะ โคตรเท่เลยไทยทอยอะ
ไปตัดท้ายทอยตรงนี้แล้วเวลามาผมสูงแบบกดใครทันใครทันช่วงนั้นบ้างพิมพ์ไปฝั่งพี่บุ๋ม ไปตัดท้ายทอยร้านตะวันนาตัดผม
วิโชว์สินค้าก่อน
โคตรเท่อะ คนเมนว่าโคตรเท่อะ ชอบไปซื้อเครื่องม้วนผมที่ตะวันนาชอบไปซื้อวิกผมที่ตะวันนา หรือตอนนั้นที่เราไม่
ใครทำไถผม แล้วมัด ใช่ไหม
เคยเจอรูปในอจอใช่ไหม
ตอนถักเปียทั้งหัว คิวต้องมีที่คาดผมด้วย ใช่เจอบ่อย ครั้งเลย
นี่หิวหิวแหละไม่ตอนแรกไม่หิวเลยแต่พอเมื่อกี้ TikTok โดนแบนเครียดเลยแล้วก็หิวเลย
ฉันไม่ต่อผมที่ตะวันนาฉันต่อผมที่น้อมจิต เพราะว่าที่นู่นคือฟาร์มผม แล้วก็จะมีร้านประจำที่เคยต่อช่วงหนึ่งที่ชอบต่อผม เออเดี๋ยวนี้ไม่ต่อละ ฉันเป็นคนไม่มีวินัย ใครทันบอกอายุเลย ใช่ทุกคนต้องไปแต่ก่อนโลกเรือ
ตะวันนาใช่ไหม จริง บอกอายุจริง
เหนื่อยนะลูกพอปากเลยห้อยแล้ว
ไม่ได้อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นอ่ะก็ตึกแบบ
พี่ฮิวอยากเครียดด่าต่อต่อให้สะบัดไม่เอา เดี๋ยวเขาไม่รักเรา
มานี่
ดัดฟันที่ตะวันนา
พี่ พี่ พี่กบถ่ายงานที่ไหนครับวันที่เจ็ด
หนูกำลังจะกิน
จะส่งดอกไม้
อ๋อจะกินเหมือนคิวเว้ย
จะส่งดอกไม้มาให้เหรอ Only Studio ค่ะ อยู่ตรงอาคารหยินเทียน ไหนมีคนกดอีกไหมนะ
ขวัญมาเหรอ
ไม่รู้ว่าของหนูไม่ขึ้น
อ๋อขวัญมาเมาส์ หน้าหนูตอนนี้ไม่ไม่ถูกใจ ก่อนหน้านี้ปังกว่านี้ ตอนนี้หน้านี้ไม่ถูกใจ
แล้วลูกสาวชื่อพีทเหมือนกัน
สีตาพี่คิวปัง ภาพเลย
ไปกดให้หน่อยได้ไหม ตะกร้าไม่ขึ้นเพราะหนูไม่ทำ affiliate ไม่เป็นน่ะ เอาของพี่บุ๋มไหม
ไม่กดของคิวนั่นแหละ
วันนี้ขายของวันแรก
ดีพี่
แล้วก็โดนแบนไปเลย
กดคิวสวยผมร่วงยังไม่ไม่ค่อยเยอะเว้ยง่วงนอนแล้วอ่ะ
เอาเป็นไรอ่ะ
ร่างกายต้องการการพักไง
ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ไม่ต้องการคาเฟอีนต้องการพักค่ะ ต้องการนอนเร็ว พี่พี่อย่าลืมทำที่ขั้นใช่เดี๋ยวมันจะโดนอีกปัญหาเหมือนฉันต้องเธอต้องทำ
ทำอะไรหรอ
คิวไปฮ่องกงปะ ไหว้พระขอพร
ไม่เป็นไรชอบชวนใกล้ๆอ่ะค่าตั๋วมันแพงอ่ะ
งั้นไม่ชวนละ
มือแรกจังอ่ะ เขาไปเกาหลีไง
เรื่องมาก รอพี่อนุมัติจริงๆก่อนแป๊บนึงเซ แป๊บนึง
ทำไม
ก็รอแป๊บนึงไม่ได้หรอกก็รอพี่อนุมัติก่อนมันเพิ่งไปมามันก็นิดนึงปะ มันก็แบบเกรงใจผู้ก่อนแป๊บนึงให้มันทิ้งช่วงอีกนิดอีกนิดนึงแล้วก็ค่อยแบบพี่พีชแต่บอกไปแล้วล่ะรอบนึงเขาก็บอกว่าอืมไปสิ ไม่อยากแบบพี่พีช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 จะไปจะอะไรเงี้ยเขาจะแบบรู้สึกว่าโอ๊ยหลัง
อืมอืมอืม เข้าใจอยู่
ทุกคนไปเกาหลีตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันอาจจะไม่ไปแต่พอทำไปทำมาถ้าทุกคนไปเกาหลีแล้วฉันไม่ได้ไปอ่ะฉันต้องเป็นโรคประสาทเลยฉันต้องเป็นบ้าอยู่ที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นน่ะ พี่พีชเข้าใจแหละพี่พีชคงต้องให้ฉันไปเพราะถ้าเกิดฉันอยู่เมืองไทยแล้วมีคนอื่นได้ไปเกาหลีฉันเป็นบ้าฉันจะรู้สึกว่าฉันหงุดหงิด เพราะฉะนั้นฉันจะได้ไปแน่นอนไม่ต้องห่วงพี่พีชจะต้องเลือก แก้ปัญหาด้วยสิ่งนี้ก็คือไปเถอะแก้มบุ๋มไปเถอะหนูหนูไปเถอะ
ไม่มองเหรอลูกอืมเหนื่อยแล้วเหรอ
จริงๆปกติ
เนี่ย
มีคำถาม ถ้าเวลาหนูปรับพันธมิตรของพี่บุ๋มเนี้ยมันจะไปอยู่ในคำสั่งซื้อใช่ปะไม่ต้องกดอะไรเพิ่มใช่ปะหรือไม่รู้
ไม่ต้องมันอยู่ของฉัน
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็จะไปอยู่คำว่ารอกำจัดคำสั่งซื้อเลยใช่ปะ
ยังไงนะ
สมมติว่าหนูเอาตะกร้าพี่บุ๋มมาปักใน TikTok ของตัวเองแต่ทีนี้ มีคนสั่งจากตะกร้าหนูมันจะไปอยู่ในคำจัดสั่งซื้อมันจะไปอยู่ในหน้าของจัดการคำสั่งซื้อของหน้าพี่บุ๋มใช่ไหมหรือว่าต้องมันจะไปอยู่ใน
ใช่ มันอยู่กับฉันเองไม่ต้องยุ่งไม่ต้องทำอะไรไง
รู้แล้วแต่หมายว่ามันมันสมมติว่าหนูเปิด Affiliate TikTok ช่องเนี้ย มันก็จะไปอยู่คือมันจะไม่มันจะไม่ต้องเข้าปุ่มเช่นตลาดพันธมิตรไม่ต้องใช่ไหมก็คืออยู่มันจะเด้งมาที่จัดการคำสั่งซื้อของเราเลย
ใช่
อ่าโอเค
คิวเปิดพันธมิตรมันก็จะไปอยู่ในหน้าคำสั่งซื้อของคิว
พันธมิตรทำไงเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่ามันทำบอกนี้ไม่ได้ก็ไปหาคนที่อธิบายได้แต่ฉันอธิบายทางนี้ไม่ได้มันยากเกินไป
วาย ที ก่อน
แล้วก็ต้องเปิดคอม
วาย ที ก่อน
เอออันนั้นก็ได้ง่ายดี
เพราะว่าวันนี้ก็ใช้ วาย ที แต่ว่า
คิวชอบย้ำคิดย้ำทำเห็นไหมชอบพูดย้ำๆเรื่องนี้เห็นปะ
เอาเป็นไรอ่ะ
ชอบหาเรื่องให้ฉันโมโหจริงๆ
เอ้าแล้วโมโหง่ายจังอ่ะ แกโมโหง่ายเกิน
พูดเลยซ้ำมันเป็นอะไรแก่เลยมันจะเป็นอะไรนักหนา
แกโมโหง่ายเกิน เดี๋ยวแกโดนดราม่าอีกนะ
มาดิสู้กลับแล้วรอบเนี้ยมาเลย
แกโมโหง่ายเกิน นี่ยังไม่ทันแก่เลยแล้วก็แก่ๆแกทำไงอ่ะ
ใครเขาจะไปรู้ว่าชีวิตจริงอ่ะชอบแหย่ให้โมโห
แล้วใครจะไปรู้ชีวิตจริงแกก็โมโหแบบนี้แหละในไลน์ก็คือไม่แอปเลย
ใช่ไง
แล้วมากกว่านี้ด้วยในไลน์ยังมีความแอปบ้าง
ฉันจะไม่ เคลฉันจะไม่ยอมเป็นผู้ถูกกระทำอีกต่อไปแล้ว
มันจะอะไรกันนักกันหนาจะให้อ้ออะไรกันนักกันหนา
บอบอนอนค่ะ มันมาอีกแล้วบุ๋มมันมาอีกแล้วเลิกก่อนอารมณ์ดีอยู่วันนี้พอ
หนักจริงๆขำมาก สังคมไทยมันจะเข้าข้างผู้ชายอะไรกันนักกันหนา
ไอ้คิวมันถามซ้ำๆนึกออกไหมหนูยิ้มหน่อยก็คิวมันถามอะไรก็บอกว่าเอาไว้ถ้าเจอเป็นคอมมาได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เออมันจะอะไรอ่ะ ต้องถามอะไรซ้ำๆอ่ะ เธอก็ศึกษาหาความรู้เองได้งั้นเธอก็ศึกษา มันก็ไม่ยากหรอกฉันยังทำได้เลย
ขี้หงุดหงิดว่ะ
แต่แค่อธิบายทางนี้มันอธิบายยากเกินไปเพราะมันหลายขั้นตอนแล้วฉันก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนึกออกไหม
เขาบอกว่าวันนั้นโดนกบด่าจนต้องโอ๋อะ
ใคร
เล่นกันนะ
มันบางอย่างมันพูดในนี้ไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะโดนแบนไปกันใหญ่
ว่าใครแบน
โดน TikTok แบน
จริงแม่ตลกอ่ะแล้วทุกคนในด้อมก็แบบคิดว่าแก้มบุ๋มงอนแล้วเมื่อวานพี่บุ๋มไม่ได้ไม่ได้หายตัวไปหรือเศร้านะแอปพลิเคชันพังโทรมาตอนห้าทุ่มคิวสีเขียวฉันพังอ่ะมันไม่ขึ้นเลยเว้ยฉันก็ตกฉันน่ะไม่รู้ว่านางโดนอะไรในไลฟ์ใช่ไหมใน TikTok แล้วเห็นคนในด้อมก็แบบพิมพ์กันให้กำลังใจกันฉ่ำมากแล้วนางก็หายไปจากฉันเพราะนางโผล่นางจะโทรมาเมาให้ฉันฟังฉันเห็นหายไปเลยนะบอกว่าเดี๋ยวฉันนางคุยในไลฟ์นางบอกว่าเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวฉันลงไลฟ์ก่อนอ่ะหนูก็แบบหายไปไหนวะก็เลยพิมพ์ไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่าสุสุเอ้ยอย่าคิดมากนะแล้วส่งหัวใจแบบหัวใจไป I love you อ่ะนางก็ไม่ตอบเราก็แบบหรือว่าชินชิ
คุณไม่ได้โปรโมทในน้ำระยะหนึ่งแล้ว
บ้งจริงๆ เอาแล้วบนหัว
Bring the pain like.
สักพักหนึ่งตอนห้าทุ่มครึ่งมาคิวแอปเขียวฉัน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ